การกรวดน้ำและการเอ่ยชื่อคนนั้นเราจะได้รับจริงไหมคะ เขาจะได้รับจริงไหมคะแล้วแต่เขาไปเกิดอยู่ในภพภูมิไหนถ้าเกิดเป็นเปรตเขาก็ได้รับ ไม่เกี่ยวกับการกรวดน้ำกรวดก็ได้ไม่กรวดก็ได้แล้วแต่ ตอนสั่งน้ำพริกไปไม่ได้ตามที่สั่งไปค่ะแจ้งเลยจ้าทักไปแจ้งใน ในช่องที่เราสั่งเลย ดูตะกร้าเนี่ยนะกดเข้าไปตอนรีวิวสินค้ามันจะมีแชทคุยกับเจ้าของร้านอ่ะ ทักไปบอกเขาเลยว่าไม่ได้ยังไงส่งรูปส่งหลักฐานให้เขาดูส่งออเดอร์ให้เขาดูเดี๋ยวเขาเคลมให้ หนูติดอยู่กับคนคนหนึ่งมาสองเดือนแล้ว เขาให้สถานะหนูไม่ได้เพราะอะไรคะขอคำสอนหน่อยค่ะมึงไปถามเขาไม่ต้องมาถามกูเพราะกูไม่รู้ว่าทำไมเขาให้สถานะมึงไม่ได้ เพราะกูไม่ได้เป็นคนที่คุยกับมึงกูไม่ใช่คนที่คบกับมึงเขาให้มึงไม่ได้ ก็คือให้ไม่ได้แล้วทำไมมึงต้องไปถามอะไรไม่ต้องถามให้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็แค่นั้นเองเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ มึงอย่าพิมพ์ซ้ำนะพิมพ์ซ้ำมึงเป้วนะกูบอกก่อนนะ กูเห็นมึงพิมพ์ซ้ำหลายรอบแล้วนะ โกหกแม่ว่าทำงานแต่ลาออกจากงานแล้วที่ต้องโกหกเพราะแม่เป็นแพนิคคิดมากบาปไหมคะ โกหกเป็นบาปอยู่แล้วไม่ว่าจะเพื่ออะไรมึงต้องพูดตามความเป็นจริงแล้วสอนให้เขาอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ ไม่ใช่ไปโกหกเขาเพื่อหลอกเขาไม่ให้เขาอยู่กับความเป็นจริงสุดท้ายเขาเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวเดินไปตกนรกลงเหวสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยใครจะรับผิดชอบ เท่ากับว่าคนคนหนึ่งทำดีจนตายเขาน่าสงสารเขาไม่ได้อะไรครับแสดงว่ามึงทำดีหวังผล ถ้าทำดีหวังผลก็สมควรแล้วที่มึงจะไม่ได้ผลนั้น ก็สมควรแล้วที่มึงจะผิดหวังเพราะมึงไปคาดหวัง มึงไปคาดหวังกับสิ่งที่คาดหวังไม่ได้มึงไปคาดหวังกับสิ่งที่ผิดหวังได้มึงไปคาดหวังกับสิ่งที่เสื่อมได้มึงไปคาดหวังกับสิ่งที่ เดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มึงไปคาดหวังกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยังไง มึงจะคาดหวังว่ามึงออกทะเลไปทะเลจะสงบงบเงียบแต่ปรากฏลมพายุมาทะเลไม่สงบ ก็สมควรแล้วที่มึงจะได้รับผลของความทุกข์นั้นเพราะมึงไปคาดหวังว่ามึงต้องได้ ตามที่มึงพอใจ หัดตั้งสติสักนิดหนึ่งมันไม่มีอะไรในชีวิตมึงที่จะเป็นไปตามความต้องการหรือจะเป็นไปตามความพอใจในชีวิตของมึงได้ หัดตั้งสติซะบ้าง ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง อย่าคิดว่ามึงทำดีเขาก็ทำดีในแบบของเขามึงก็ทำดีในแบบของมึงทำไมมึงถึงมั่นใจว่ามึงทำดีเพื่อเขาทั้งๆที่เขาก็ทำดีเพื่อมึง ทำไมมึงถึงว่ามึงทำดีอยู่คนเดียวอีกคนไม่ทำ สติ ไม่ได้มีมึงคนเดียวที่ทำดีคนอื่นเขาก็ทำอย่าคิดเห็นแก่ตัว เคยทำแท้งแก้ยังไงดีคะยังมีวิญญาณเด็กตามอยู่ไหมมันไม่มีใครมาตามมึงหรอกมีแต่ผัวมึงนะตามมึงกลับบ้าน เพราะมึงมัวแต่หมกตัวไปอยู่กับร่างทรงหมอดูจะหาวิธีในการแก้กรรมเรื่องทำแท้งผัวมึงนะตามมึงกลับบ้านแล้วตอนนี้กลับบ้านก่อนจ้า มันไม่มีเด็กที่ไหนมาตามมึงหรอกมันไปเกิดหมดแล้ว เลิกปัญญาอ่อนสักทีมีสติสำรวมอยู่กับปัจจุบันทำไปแล้วก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงจบไปแล้วมึงจะมานั่งแก้ไขอะไร กลับบ้านหาผัวโน่น ใส่บาตรวันพระได้บุญมากกว่าใส่บาตรวันธรรมดาจริงไหมครับไม่จริงจ้าได้เท่ากันนี่แหละจ้าแล้วแต่เจตนาของมึงเองไม่เกี่ยวกับวัน ทุกสมุทัยนิโรธมรรคคืออะไรอริยสัจสี่ เคยทำตัวไม่ดีแม่สาปแช่งให้ทำกินไม่ขึ้นแต่ตอนนี้แม่เสียแล้วแต่เคยฝันว่าแม่มาลูบหัวอโหสิกรรมให้อืม สัมถังฆทาน ทำบังสกุลเผาชื่อแม่กับพี่สาวกับทำสังฆทานปกติกรวดน้ำแม่ได้รับเหมือนกันไหมคะ ถ้าเขาไปเกิดในภพภูมิที่สมควรแก่การได้รับได้รับทั้งนั้น ซื้อบ้านมาแล้ว แม่ผมอยากให้นิมนต์พระมาเจิมบ้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ขึ้นครับอืมก็ไม่จำเป็น คำสาปแช่งของพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์แก้ไขได้ไหมครับไม่มีจ้ะไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์จ้ะเพอเจอคำสาปแช่งไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตจ้ะ อะไรก็ตามที่มีผลต่อการใช้ชีวิตคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริต แค่นั้นจ้ะไม่มีอย่างอื่นจ้ะไม่มีใครมาสาปแช่งมึงให้มึงล่มจมล้มเหลวได้ไม่มีและไม่มีคำอวยพรใดทำให้มึงสำเร็จได้ ทุกอย่างจะเป็นไปตามการกระทำทางกายวาจาใจอันทุจริตหรืออันสุจริตของตัวมึงเอง การเจิมทำบุญขึ้นบ้านแม่บอกว่าจะได้สบายใจ กว่า จะได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่จริงอะนะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ที่มึงไม่ได้เกี่ยวกับบ้าน ไม่เจิมก็อยู่เย็นเป็นสุขได้ ฝากเขาใส่บาตรจะได้บุญไหมคะได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พระสามารถรักษาศีลครบ สามพันหกร้อย ข้อได้หมดเลยไหมครับมันไม่หมดหรอกมันมีขาดทะลุด่างพร้อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ศีลที่จะไม่ควรขาดทะลุด่างพร้อยคือศีลที่เป็นไปเพื่อพรหมจรรย์ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงบาปไหมครับก็เป็นการฉ้อโกงไง บาปอยู่แล้ว มันผิดศีลห้าโดยตรงแล้วอยู่แล้วเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ถ้ามีคนจ้างให้นั่งสมาธิสวดมนต์แทนเขาจะได้รับบุญ ไม่ได้อยู่แล้ว มึงอยากทำต้องทำเอง พระภูมิเจ้าที่ควรมีความเชื่อไหมไม่จำเป็นต้องมี นักการเมืองขี้โกงทำไมรวยจังครับแล้วก็ใช้ชีวิตสบายดีอ้าวก็มันโกงมามันก็ต้องรวยสิ ก็มันโกงมาแล้วมันได้ตังค์มาได้อ้าวก็มันได้ตังค์มามันก็ต้องเอาตังค์ไปใช้แล้วมันจะไม่รวยได้ยังไงอ่ะมึงก็ถามอะไรแปลกๆมันโกงมาให้ตัวเองรวยย่อมรวยแต่ผลของวิบากกรรมมีไหมมันต้องมี แต่มีตอนไหนเกี่ยวอะไรกับมึงมาไม่เกี่ยวเดี๋ยววันหนึ่งมันก็รับผลของมันเองมึงไม่ต้องไปสารแหนกับผลของการกระทำของมัน มึงงงอะไรเนี่ยมันไปโกงเงินชาวบ้านมามันมีตังค์มันก็ต้องรวยสิมันก็ต้องใช้ชีวิตสุขสบายเป็นเรื่องปกติแต่วันหนึ่งมันต้องได้รับผลของการกระทำไหมก็ต้องได้รับผลอยู่แล้ว เพิ่งเลิกกับแฟนแฟนบอกว่าอยากอยู่คนเดียวเลยบอกเลิกเราทำใจไม่ได้ใช้ชีวิตซะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวให้ได้ซะอย่าไปพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยคนอื่น คนขัดขวางไม่ให้ลูกบวชทำความดีบาปไหมบาปอยู่แล้วอะนะ การวาดรูปออกมาสวยน่ารักสร้างสรรค์ ถือเป็นมงคลชีวิตในการมีศิลปะไหมครับ วาดรูปออกมาสวยน่ารักสร้างสรรค์ถือเป็นมงคลชีวิต เป็นศิลปะก็เป็นศิลปะมันเป็นมงคลอะไรไม่เข้าใจ แม่แฟนทักมาด่าว่าไปสูบเงินลูกเขาทั้งที่เราไม่เคยขอเลยสักครั้งมีอะไรให้เรามีอะไรเราให้เขาทุกอย่างเราผิดอะไร บอกกูเพื่อ เป็นคนคิดมากแบบมากๆทำยังไงให้ปล่อยวางคะ ก็ฝึกดิฝึกอย่าไปคิด แล้วคนที่รับเงินจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงผิดไหมผิดอยู่แล้วจ้า เดินเวียนเทียนมีสติอยู่กับการเดินแมลงเยอะมากถ้าเราเผลอไปเหยียบเราบาปไหมถ้ามีเจตนาบาปถ้าไม่มีเจตนาไม่บาป หาตังลงอ่าง มึงหยุดได้แล้วนะ หยุดสักที นั่งสมาธิทำยังไงถึงจิตใจสะอาดครับ ก็นั่งแบบปกตินี่แหละมีสติในการรู้ลมหายใจมีสติในการรู้ลมหายใจ อาจารย์ขอลงไลฟ์สดก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกแป๊บหนึ่งลงแล้วขึ้นเลย เราเท่าไหร่จ้าสั่งได้เลย เล็กต่อเล็กเป็นสอง เอาเท่าไหร่ครับ เล็กเป็นสาม โอเคเล็กเป็นสี่รับด้านหน้าเลยครับ เท่าไหร่ครับ รอรับด้านหน้านะจ๊ะเดี๋ยวสับไปให้จ้า ชำระเงินด้านหน้าได้เลยรับของได้เลยจ้า สองร้อยห้าสิบครับ เราเท่าไหร่นะ รอรับของด้านหน้าเลยนะครับ